สวัสดีครับ อยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะครับกับรายการนิพพานรถมือสองนะครับ วันนี้มากับเจ้าคันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น มาสด้า สาม นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ ตัว C นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆสวยๆ สีแดงหายากๆ เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะไปดูรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราไปดูรีวิวคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับสำหรับ Mazda คันนี้นี่ จากศูนย์ออกมาเป็นแบบไหน คันนี้เป็นแบบนั้นไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จะเป็น body เดิมๆ ภายนอกเดิมๆ ภายในเดิมๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในเรื่องของสีคันนี้นะครับ เราจัดการเก็บสีมาให้หมดแล้ว จะไม่มีรอยใดๆสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถตอนที่เข้ามามีชนหนักหรือเปล่า เราจะมีรูปวันที่ซื้อเข้ามาให้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่วันนี้คันนี้บอกเลยว่าสวยครบจบหมดแล้ว ไฟหน้าใสๆนะครับกันชนหน้าสภาพดีๆแผ่นแบ็คไลท์ต่างๆ อยู่สภาพที่ดีมาก อีกอย่างที่ผมแถมไปเลย ป้าย สามสามสี่ ผมถอดขาย สองสาม หมื่นนะ ผมไม่ขายผมให้ไปกับรถเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่า ครบจริงๆนะครับ ในเรื่องของออปชันนะครับ ไฟหน้านะครับของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์อย่างนี้นะ กระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มือเปิดนะครับ ไม่ได้เป็นมี smart key นะ แต่ตัวรีโมทเนี่ยเป็น push start นะครับ ก็เวลาเปิดเปิดล็อกก็จะมีไฟกระพริบที่อย่างนี้นะ มีเอ่อเขาเรียกว่ากันสาดมาให้ด้วยแถมมาให้เลยของศูนย์นะนะครับ ไม่ได้เป็นติดเพิ่มเติมนะ หางหลังคีบหางฉลามก็เป็นแบบแต่งมาสวยๆใส่เป็นลาย Kevlar นะครับ สำหรับในเรื่องของสีด้านรอบๆเลยเนี่ยคันนี้สวยหมดเลยนะ ตัวล้อนะครับข้ามไปนิดนึงนะครับ ตัวยางคันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ แต่ดอกเต็มมากนะครับ ดอกยังสวยอยู่เลยนะครับ สภาพดอกยางสวยนะครับ ยางก็โยโกเลยด้วยนะ เจ้าของดูแลดีนะครับ ตัวล้อแม็กเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แหละ ผมว่าพร้อมใช้แล้วประมาณเนี้ยไม่ต้องไปทำให้มันสวยมาก เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายลูกค้าจะเสียดาย ไฟท้ายนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะครับ ไม่เคยมีการชนแน่นอนนะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะ ดูลักษณะไฟเลี้ยวไฟถอย ไฟไฟถอย ไฟเลี้ยวเขาหน่อย นี่เข้ามาที่ดวงนี้เลยเต็มๆเลยนะ ข้างในไฟเลี้ยวเขาจะเป็นแฉกๆด้วยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ออกมาตรงนี้ ผมไล่ดูแล้วนะครับ สีเก็บมาได้ดีนะครับ สวยเลยนะมองดูแล้วก็พูดง่ายๆว่าไม่มีตำหนินะครับสำหรับใครที่ไปแล้วชอบถึงความสปอร์ตของเขาผมบอกเลยว่าคันนี้คือชุดจบนะครับแล้วคันนี้นะครับก็ภายนอกประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจาะในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยนะครับ ว่าโครงสร้างเนี่ยมีชนไม่ชนครับ ผมรับประกันเลยว่าผมขายแต่รถสวยไปดูกันดีกว่าครับ วาร์ปเข้ามานะครับ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างของประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับ รู้สึกสบายใจที่เห็นสติกเกอร์อย่างนี้นะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจก็อยู่ครบนะครับ แต่คันนี้ผมอ่ะอธิบายนิดนึง ตอนมาผมก็ตกใจนะครับ มันมีการพ่นซับตรงนี้มันนิดนึงนะครับ แต่รับประกันได้ไม่ใช่ชนหนักนะครับ น่าจะเป็น ปัญหาเกิดจากการที่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยขึ้นรถแล้วเหมือนแบบมีของอ่ะมามาโดนแต่แถวเนี้ยแล้วเขาให้อู่สีจากการทำสีให้นะครับ มันเลยมีการไล่เข้ามาที่สติกเกอร์นิดนึง คือผมมาไล่ดูหมดแล้วนะครับ เม็ดต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยจุดเว้าสีตรงนี้ยังอยู่เลย เหมือนมีการโปรยสีมานิดนึงนะครับ แต่รับประกันนะครับ ไม่มีโครงสร้างไม่มีการชนแน่นอน เพราะว่าเราย้อนกลับมาดูในส่วนของน็อตต่างๆเนี่ยตรงนี้เดิมเลยนะครับ ไม่มีการพ่นสีด้วยนะครับ มีพ่นอยู่ช่วงนี้นิดเดียวเอง น่าจะเป็นการตอนขึ้นรถเนี่ยลักษณะเหมือนนี้ ขึ้นรถแล้วเบียดถูกแล้วมันก็เลยเป็นแผลนะครับ ในช่วงนี้นะ มันก็เลยมีการเก็บสีมาหน่อยเพื่อให้มันดูเรียบร้อยไม่งั้นมันจะดูเป็นรอยถลอกนะครับ เปิดมาด้านหลังนะครับ นี่เปิดมามีวีวอลสีด้วยนะครับ เม็ดต่างๆอยู่ครบหมดเลย นะครับ สวย คือบางจุดเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่ มีตำหนิมาสำหรับเจ้าของเก่านะครับจากการเก็บให้นะครับ ก็มองเป็นเรื่องของความสบายใจที่ไม่ต้องเป็นการเก็บเองนะครับ ถ้าไม่เก็บก็ดูแล้วมันก็ไม่สวยงามนะครับ มองว่าเก็บให้แล้วสบายใจดีกว่านะ เปิดมานะครับ ด้านหลังนี่ ตาม น็อตฝาท้ายต่างๆนะครับน็อตเดิมเลยไม่เคยมีแกะ นะครับ ไม่เคยมีการถอด นะครับ เม็ดตรงนี้อยู่ครบหมดเลยนะครับ คราบฝุ่นพร้อมนะครับ น่าจะไปจอด อยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยไอ้แมลงเม่าปีกแมลงเม่านะครับ เนี่ยไล่มาเม็ดพวกนี้อยู่สวยๆเลย สติ๊กเกอร์เริ่มตรงนี้อยู่ครบนะครับ ท้ายมีแตะมาไหมนี่เปิดขึ้นมาดูยางอะไหล่อยู่ครบ อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบนี่ อยู่ครบหมดเลย นะครับ ในส่วนของท้ายรถเราสกรีนให้แล้วนะครับ ไม่มีการโหม่งหลุโหม่งหลังมาด้วยนะ เดิมๆหมดเลยนะครับ ตรงนี้เปิดมาเป็นอะไรเนาะนี่แม่แรงนะครับ นี่แล้วเราใครที่บอกว่าตัวนี้มันเกะกะมันถอดได้นะครับ เนี่ย ไม่ชอบก็เอาออกนะครับ ยกออกได้นะแต่คือวางใส่ไว้มันก็ดีอย่างบางทีเก็บของ วางในห้องโดยสารมันก็กันกลิ่นได้มีรองท้องรองเท้าอะไรเงี้ยวางกับข้าวอะไรเงี้ยมันกันกลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารได้ ตามมาที่ด้านหน้านะครับนี่ฝั่งนี้ดึงมาโป๊ะ เห็นไหมเมื่อกี้จุดวัดสีฝั่งนู้นที่มันมีการโปรยทับมานิดนึงนะครับที่ผมบอก เม็ดเดิมๆอยู่ครบหมดเลย นะฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ไม่มีการพ่นสีซับนะ เดิมๆนะครับย้ำนิดนึงฝั่งนู้นพ่นซับมาแค่ช่วงตรงนี้เองนะ ช่วงสติกเกอร์ตรงเนี้ย กับตรงนี้ลงมานิดนึงน่าจะโดนโดนโดนอะไรขูดถูกแหละนะครับแต่เจ้าของอาจจะไม่สบายใจก็เลยมีการพ่นทับมาเลย โอเคนะครับน็อตประตูอันนี้ก็เดิมหมดนะตรงนี้เดิมหมดเลยเราไล่ให้ดูหมดละนะครับสำหรับในส่วนของด้านข้างซ้ายขวาหลังเราพาไปดูแล้วเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันหน่อยว่าจุดปะทะด้านหน้าเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะโดนก็คือด้านหน้าก็ต้องโดนก่อนเดี๋ยวเราไปดูครับว่าคันนี้เดิมไหมไปครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับในจุดที่ผมเห็นสุดๆเลยก็คือฝากระโปรงนะครับไม่เคยมีการไขการแกะการถอดนะครับไม่มีการหมุนเลยนะครับน็อตเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับไม่มีการพ่นสีทับเลยคันนี้ได้เดิมในส่วนของหัวไม่มีการแก้ไขใดๆเลยและก็ไลท์ต่างๆด้านหน้านะครับสภาพที่ดีมากนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพโคตรใหม่สติ๊กเกอร์ไม่มีลอกนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับกำลังเหลือๆขับดีๆขับสบายๆเลยนะครับ ห้องเครื่องดูสวยงามมากนะครับไม่มีการตกแต่งใช้เน้นใช้เดิมเน้นเดิมเป็นหลักนะครับ โช้คต่างๆมีการไขมาบ้างเล็กน้อยนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะน่าจะมีการเซ็ตโช้คบ้างอะไรบ้างหรือเปลี่ยนโช้คเพื่อให้มันขับดีขึ้นนะครับก็สรุปนะครับในส่วนของคันนี้นะครับบอดี้เดิมหมดนะครับจะมีเรื่องของสีที่มีการพ่นซับในตรงส่วนของเสากลางประตูฝั่งคนขับมานิดนึงนะครับอาจจะเกิดจากรอยถลอกที่บอกว่าเวลาเราขึ้นรถแล้วเบียดกูดเอาเขาเรียกอะไรนะก้นไปโดนหรือว่าเข็มขัดไปถูถูกอะไรเงี้ยตรงนั้นก็มีการเก็บสีมาเล็กน้อยรับประกันนะครับไม่มีการชนแน่นอนเพราะเม็ดต่างๆตรงนั้นสวยมากซับในทุกอย่างมันเดิมหมดมันมีแต่ด้านนอกที่มีการพ่นสีมานะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันหน่อยนะครับว่าในห้องโดยสารมีอะไรบ้างเป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้านะครับออปชั่นต่างๆเป็นยังไงบ้างไปครับ เปิดมานะครับในส่วนของห้องโดยสารนะ คันนี้นี่เป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้ายแดงเหมือนสีตัวรถเลยนะครับที่เท้าแขนประตูต่างๆก็เป็นหนังด้ายแดงนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับมีแอร์แบ็กมาให้คู่เลยนะครับมีจอตัวนี้ให้นะครับก็สามารถ control ผ่าน มัลติฟังก์ชันตรงเกียร์นี่ได้เลยตัวเกียร์นะครับเป็นออโต้มีระบบ manual ด้วยแอร์ก็เป็นออโต้คือออปชั่นครบแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว C ห่าง เอส พี ก็จะมีเรื่องของจอ pop-up ตรงกลางตรงนี้ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นเลยนะครับเพราะเรือนไมล์เขาครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น push start ด้วยนะครับคู่มืออยู่ครบเลย นะครับซูมซูมเห็นไหม มาด้าสามนะครับ ในส่วนของที่เพดานด้านหน้าไฟเก๋งนะครับแยกซ้ายแยกขวา นะครับเปิดเป็นไฟประตูได้แล้วก็มีที่เก็บแว่นด้วยโอ้โห ครบๆนะครับกระจกหน้ามีที่บังแดดหน้ามีกระจกให้ด้วยมีไฟด้วย นะครับออปชันนี้ถือว่าพอตัวเลยนะ ปกตินี่รถไซส์กลางอย่าง Civic พวกนี้บางทีไม่มีคันนี้มีมาให้หมดแล้วนะครับคราวนี้ลักษณะการนั่งนิดนึงนะ ก็ ห่อหุ้มพอดีตัวนะครับนั่งสบายนะครับระยะทางไกลไม่มีปัญหาเลยสำหรับคันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งดูแถวสองกันหน่อยว่าเป็นไงไปครับ เปิดมาแถวสองนะครับคันนี้เฮ้ยเพิ่งจะสังเกต พรมคันนี้เป็นพรมเข้ารูปเลยนะครับ ทำมาอย่างดีนี่มีกระดุมแบบยึดล็อกแป๊กให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะโยกไปโยกมานะแล้วก็สำหรับคนขับก็จะดีอย่างมันไม่มีผลเรื่องของการพรมที่มันเลื่อนแล้วไปล็อกคันเร่งด้วยนะครับตรงกลางมีไฟมาให้ดวงหนึ่งเปิดจากด้านหน้านะ โอเค นะครับมีมือจับ ทั้งสี่บานเลยมีที่แขวนเสื้อให้สำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายได้ด้วยนะครับ ในตัวของหลังเบาะคนขับกับคนนั่งก็สามารถใส่เอกสารได้ ลักษณะการนั่งนะครับ ตัวผมเองผมชอบเบาะที่ มันซับตรงเนี้ยอันนี้รู้สึกว่าเบาะมันสั้นหน่อยนะครับสำหรับใครที่ เน้นผู้ใหญ่นั่งนั่งหลังสบายๆผมก็อาจมองว่ามันไม่ได้จะตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหม ถ้าเลือกกับสมรรถนะผมบอกเลยว่าคันนี้ครบจริงๆนะครับ เบาะ หัวหมอน ทำมาดีนะซับหัวได้เต็มๆเลยแล้วก็เบาะสามารถพับมาแล้วก็เรียบหมดเลยด้านหลังห้าประตูข้อดีคือเขาเก็บของได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับโอเคเบาะสวยมากนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น มาสด้า สาม สกายแอคทีฟ นะครับตัว สองจุดศูนย์ ตัว C นะครับซึ่งคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ห้าประตูบอกเลยว่าหายากนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube เท่านั้น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนหกปีอยู่ที่ เก้าพัน นะครับหรือผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับใครสนใจสอบถามข้อมูลโทรมาได้เลยมีเบอร์อยู่ด้านล่างให้แล้วนะครับหรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ แอท ไซน์ เจ เอ พี ออโต้คาร์ ได้เลยผมขอฝากรถสภาพสวยๆแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันต่อๆไปของเรานะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับจะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ